เสาร์วันเสาร์ ที่ 20 มีนาคม 2564 แฟนเลี้ยงรองอีกนะครับควายทางส้นควายเอา สวัสดีครับเอ้า
เอาครับผม
มาแล้วมาแล้ววันนี้
มาแล้วมาแล้ว
แม่ลูกวันนี้
แม่ลูกแม่ลูกลูกเบิ้ม
เปิด เท่าไหร่ครับ
เปิด95,000ครับ
เปิด95,000เอา
แม่บ้านๆแหละแต่ว่าลูกเขามัน ระดับฟาร์มหมดแล้ว
ครับผมท้องว่างวะนี่
ว่างๆครับแต่มันลูกติดนั่น
ครับผม
เขาท่านได้เซิง ลูกเบิ้มลูกเบิ้ม
อันนี้ลูกเบิ้มพันล้านบ่นี่
แม่นนี่แหละของแท้เลยเบิ้งเอาโลดนี่แม่บ้านๆแล้วนี่
ลูก แม่บ้านบ้านลูกเบิ้มพันล้านครับ เปิดไป95,000
เปิด95,000ครับต่อได้สองมือ
หากห้าหลายมือกันบ่ด้านข้านก้อนนั่นบ่ <laughs> เอาพี่น้องเบิ่งครับ
เบิ้งเอาโลดลูกอะเบิ้งเอาโลด
นี่ครับลูกเบิ้มพันล้าน
ลูกแม่ครับลูกแม่
ลูกแม่ ตันจื้อลืออยู่นี่ เอาพี่น้องเบิ่งกันครับ 95,000 บาท สามารถต่อรองได้ เอาเบื้องหน้าลูกเบิ้มพันล้านกันนะ
งามครับลูกงาม
งามงามงาม
แต่แม่มีตำหนิเนี่ยว่าเขียดเป้าตามันนี่
ว่าเขียดเป้าตา
เออ
ครับครับ
เขียดเหี่ยวใส่ตามันไหม
ครับนี่คือชัดเจนครับบอกพี่น้องชัดเจน
เออนั่นล่ะแต่ว่าทางนี้บ่เป็นหยังแต่ว่านิสัยดี
ครับ ครับผมเอาเบิ่งครับ
ได้ขายก็ขายบ่ได้ขายก็เมื่อบ้าน
กับเมียเลี้ยงเนาะ
เราไม่เลี้ยงพอหญ้าอยู่หั่น200กว่าไร่พุ่น
ครับผมเอาพี่น้องสนใจโทรเบอร์โทรตามนี้ครับ
082
082
848
848
0138ห้อย
0138
ครับห้อยหมูห้อยหมู
ห้อยหมู จาก
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดครับเอามันมาดาวเด้อสาธุครับสาธุครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ซื้อขายกันแล้วครับ พี่น้อยกัน เป็นหน้าที่ สวัสดีครับเอา
ครับ
แม่ลูกบ่นี่
แม่นครับ
เปิดเท่าไหร่ล่ะ
60,000ครับ
เปิดไป60,000ลูกแม่บ่
ลูกแม่ครับ
เปิดไป60,000 บาทครับ เปิดไป60,000 บาท สูงประมาณ130นี่ว่าลูกมันน่ะ
แม่นครับ
เปิดไป60,000อันนี้แม่นบ่ล่ะนี่
บัวครับ
โอ้ เอาฝากเบอร์โทรได้ล่ะ
065
065
8606
8606
530ครับ
530จากไสครับ
สารคามครับ
สารคามมันหมานได้ล่ะเด้อเอา
ครับผม
ขออนุญาตได้ล่ะ สวัสดีครับ เพิ่นฝากจุงไว้ต่อ โอ้ครับผมครับเอาเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งบรรยากาศ ว่าได้เขาส้นง่วนแหละแฟนๆเลี้ยงรองอีกนะครับ ฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับสบายดี